นุ่มเนาะแก้มอายมันคือสินุ่มเนาะได้กอดอายคือสิอุ่นเนาะที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอายฮักน้องจะให้หอมคันอายหอมน้องจะให้กอดคันอายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอายนั้นตลอดเวลาน้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อายมาเคียงข้างกายอยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงา
สั้น FC เรื่องแฟรี่สาวจอมป่วน อี พี ที่สามมาแล้วค่ะ เรากลับบ้านกันเถอะค่ะ ผมก็ว่าเหมือนกัน เฮ้ย แล้วคุณไม่กลับไปหาครอบครัวคุณหรอ ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันน่ะ ไม่ได้ถือสาเรื่องครอบครัวสักเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะเขา น่ะจะให้ฉัน แต่งกับงานกับคนอื่น เช่นกันค่ะ แต่ฉันก็ไม่ชอบไปแต่งงานกับใคร แต่อยู่มาวันหนึ่ง ก็มีเทศกาลฤดูดอกไม้ประจำปี ฉันเลยไปเดินเล่นเพราะฉันเบื่อค่ะ แล้วก็ตกเหว ลงมา แล้วฉัน ก็เก็บปีก แล้วก็ ไปซื้อของที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็เงินจ่ายเขานะคะ คือฉันเป็น fairy นะคะ ก็เลยได้ยินเสียงคนช่วย หรือร้องขอความช่วยก็คือคุณนะคะ ก็เลยไปต่อสู้ให้ ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ ฉันไม่ได้สนใจอะไร แฟรี่บางคนก็เกิดมาจากดอกบัว หรือดอกไม้ชนิดต่างๆ ไม่ต้องจำเป็นว่าต้องมีคุณแม่คุณพ่อ แล้วคุณล่ะ ฉันมีค่ะ ฉันเกิดมาโดยมี คุณพ่อคุณแม่ แล้วคุณไม่เคยคิดจะกลับไปเยี่ยมเขาบ้างเลยเหรอ ก็คิดนะคะ แต่เขาทำโหดร้ายเกินไปสำหรับฉัน
มันถามหาการ์ตูนมาเอา
เอิม
เปิดเป็นเบิ่งขนาดแบตเบิดว่า
งั้นคุณ ผมว่านอนกับผมอะ มัน เอิม ดูไม่ดีเกินไปน่ะ นี่ห้องคุณนะ ห้องสำหรับคุณเลย คืออันเนี้ย เป็นห้องที่แม่ผมจะให้ ลูกสะใภ้อยู่ แต่ว่าพอคุณช่วย อันนี้เป็นห้องคุณนะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวฉันจะเก็บของช่วยนะคะ คุณไปทำงานเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันเก็บของเอง งั้นฝากด้วยนะครับ ผมขอตัวก่อน นี่ครับถุง ค่ะ งั้นผมขอตัวทำงานก่อนนะครับ ไว้เจอกัน เฮ้ย ก็น่าสงสารเขาเหมือนกันนะ ที่ต้องถูกบังคับให้แต่งงานน่ะ แต่ฉันว่ามนแฟรี่กับแฟรี่ที่สูงกว่า คงบังคับกันไม่ได้หรอก แต่ก็ช่างเถอะ ฉันว่าคุณแม่เขาก็คงไม่โหดร้ายเกินไปขนาดนั้นหรอกมั้ง เฮ้ย แต่ว่าไป คุณแม่จะเป็นอะไรไหมนะ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันที่ฉันหนีออกมาแบบเนี้ย คุณแม่จะเป็นห่วงฉันหรือเปล่า แล้วท่านจะให้ฉันแต่งงานต่ออีกไหม เก็บของเสร็จแล้วอ่ะ ถ้าไม่ว่าอะไร ฉันจะกลับไปหาคุณพ่อกับคุณแม่ เพื่อบอกอะไรบางอย่าง เดี๋ยวฉันจะกลับมานะ คุณเต้ย ขอตัววาร์ปก่อนแล้วกัน ชึบ นี่ลูกมาหาพวกแม่แล้วเหรอ ลูกหายไปไหนมา หนูก็อยู่ในเมืองมนุษย์นี่แหละค่ะคุณแม่ คุณแม่ชอบบีบบังคับให้หนูแต่งงานกับใครที่หนูไม่ได้รักอะ งั้นน่ะเหรอ แม่ขอโทษนะลูก แล้วแม่จะมาขอโทษหนูทำไมอะ ในเมื่อตอนนั้นแม่ก็บีบบังคับหนู คือคุณแม่เขาแต่งงานกับคนใหม่แล้ว คุณแม่เห็นไหมอะ ว่าคุณแม่เขาเป็นคนหลายใจอะ เขารักใครเขาก็รักไม่นานหรอก หนูมาหาคุณแม่คำบอกนี้นะคะ หนูน่ะจะไปใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ เพื่อช่วยเหลือคนเองค่ะ แล้วคุณแม่จะมาเยี่ยมหนู คุณแม่ต้องเยี่ยมด้วยร่างมนุษย์ด้วยนะคะ แม่เข้าใจแล้วจ้ะลูก คุณแม่ นี่มันสัตว์ประหลาด ลูกออกไป แม่จัดการเอง นี่ สัตว์ประหลาดมาได้ไงคะ คือคนเนี้ยไม่ใช่สัตว์ประหลาดหรอกจ้ะลูก คือเขาถูกสาปน่ะ เขาตามแม่มา แต่พอดีแม่วาร์ปมาน่ะ เขาก็เลยวิ่งตามมา น่าสงสารเขาจังเลยนะคะที่ถูกสาป และถูกสาปจากใครเหรอคะ ก็พระราชาไง ฮะ ก็เขาไปก่อกวนขึ้นเลยถูกสาปไม่ให้มีหัว แต่ก็ยังพูดได้อยู่ ลูกไปเถอะ ก่อนที่เขาจะฟื้น ค่ะคุณแม่ งั้นหนูขอตัวนะคะ คือถ้าเรื่องความลับ หนูได้บอกไปกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วค่ะ ลูกไปบอกได้อย่างไรกัน เออคือคือเขาช่วยชีวิตหนูนะคะคุณแม่ หวังว่าลูกจะไม่โกหก ใช่ค่ะ หนูอะออกว่าไปที่ เอิ่ม โลกมนุษย์นะคะ คือหนูก็ไปช่วยเขา และเขาก็ตอบแทนหนู เอิ่ม ด้วยการให้หนูน่ะ อยู่บ้านนะคะคุณแม่ หนูมีความสุขที่ได้อยู่กับเขา และมีความสุขมากๆ ที่ได้อยู่บนโลกมนุษย์ งั้นคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ หนูขอตัวไปก่อน งั้นน่ะเหรอลูก ถ้าผู้ชายคนนั้น แม่จะให้หนูบอกความลับเขาก็ได้ แต่ยกเว้นคนอื่น เข้าใจไหม ค่ะ คุณแม่ งั้นหนูขอตัวนะคะ อุ๊ยตายแล้ว ดันวาร์ปมาหน้าบ้านซะได้ หวังว่าเขาคงไม่ว่าฉันหรอก นั่งทำงานอยู่ตรงนู้นแน่ เอิมสวัสดีค่ะ คุณเต้ย อ้าว เธออยู่ในบ้านนี่ คือว่าไปหาคุณแม่มาค่ะ ทำไมเธอไม่ชวนฉันไปด้วยล่ะ คือกลัวจะตกใจน่ะ ค่ะ แต่ก็มีเรื่องเกิดขึ้นจริงๆ ขอไม่เล่านะกันนะคะ คือฉันเมื่อกี้คนเพิ่งจะค้นหา Netflix มาน่ะ ถ้าไม่ว่าอะไร แล้วเธอว่างด้วยอ่ะ ไปทานซูชิกับฉันไหม เอิ่ม ฉันว่างตลอดเวลาค่ะ ไปก็ได้ค่ะ งั้นไปกันเถอะ คือ เรื่องที่เธอบอกฉันน่ะ เรื่องที่เธอช่วยฉันจากแม่น่ะ กลายเป็นเพื่อนสาวของฉันมาแอบชอบฉันใช่ไหม ก็ใช่นะคะ แต่ถ้าจะให้เลิกแอบชอบไป ก็น่าเสียดายเขาเอา งั้นแค่เป็นเพื่อนที่แอบชอบ คุณแล้วกัน แต่ถ้าคุณมีใจให้เขา ก็เป็นภรรยากันนะคะ ขอบคุณนะ เอิ่ม คือคนคนนั้นแหละ จะมาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เลยเหรอคะ เอิ่ม ใช่ใช่ คือเธอกำลัง เอิ่ม ขึ้นสนามบินอยู่น่ะ เขาเพิ่งโทรมาบอกฉันเมื่อกี้ เอิ่ม ค่ะ งั้นไม่เป็นไรหรอก เราไปทานซูชิกัน คือก่อนจะไปทาน คือขอไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหมคะ เธอจะไปเปลี่ยนทำไมหรอ เถอะค่ะ ขอเปลี่ยนชุดนะคะ ไม่อยากใส่ชุดช้ำ เอิมเธอไปเปลี่ยนงั้นเหรอ ฉันก็ไปเปลี่ยนชุดด้วยดีกว่า ฉันใส่แขนยาวและฉันร้อนน่ะ เอิมค่ะ เอิมเธอก็ไปเปลี่ยนชุดที่ห้องเธอนะ ฉันจะไปเปลี่ยนชุดที่ห้องฉัน เอิมคุณมีห้องใต้หลังคาด้วยเหรอคะ เอิมใช่น่ะ แต่ยังไม่ใส่เฟอร์นิเจอร์หรอก แค่ลองเปิดดูเฉยๆ หูย สุดยอดไปเลยค่ะ งั้นเธอก็รีบเข้าไปแต่งตัวซะนะ ใส่ชุดนี้แหละ ฮ่าเข้าไปหาเธอดีกว่า เธอเปลี่ยนชุดเสร็จ ออกไปเลยนะคะ ยังไม่เสร็จ ขอโทษ ขอโทษ วิเป็นแฟรี่แท้ๆทำไมไปแต่งตัวช้าอย่างนี้นะ วิแต่ช่างเถอะ อย่าไปแล้วไหม่ล่ะเรา หอย เข้ามาตอนที่กำลังเปลี่ยนชุดอยู่ได้ โชคดีนะที่ห่มผ้าขนหนูไว้แล้วน่ะ ชุดนี้แหละ สวยเลิศเชิดหน้าค่ะแม่ เสร็จแล้วค่ะ ไปกันค่ะ เธอแต่งตัวเซ็กซี่กันไปเปล่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่มีแฟน เอิมลืมไปเลย คิดว่าเธอมีแฟน จะบ้าหรือเปล่าคะ ฉันก็อยู่กับคุณ ฉันจะมีใครได้ล่ะคะ เออ จะว่าไปก็ใช่ งั้นเราไปกันเถอะ งั้นไปกันเถอะค่ะ เธอแต่งตัวเซ็กซี่เกินไปเปล่า แล้วคุณจะพูดเรื่องนี้ซ้ำกับฉันทำไมล่ะคะ หรือว่าคุณห่วงฉันกันแน่ อืม ไม่ใช่สักหน่อย เขาไม่เห็นปีกเธอหรอ จะบอกแล้วไงคะว่าเก็บปีกเก็บปีกนะคะ เข้าใจไหมล่ะคะ งั้นเหรอ ขึ้นมารถเลย ค่ะ ขึ้นรถแล้วค่ะ ขับรถเป็นด้วยเหรอคะเนี่ย ก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอก แต่ก็พอได้นะ ร้านชูชิอยู่ตรงไหนเหรอคะ เดี๋ยวฉันว่าจะเข้าทางนี้ดีกว่าน่ะ จะได้ถึงไวๆ ทางแคบ โหย จะเข้าได้เหรอคะ เข้าได้สิ ใครบอกว่าเข้าไม่ได้กันเล่า ขับรถไม่เก่งจริงๆด้วยค่ะ เอิมเดี๋ยวฉันใช้เวทมนต์เองค่ะ ไม่ต้องหรอก พอคำว่าใช้เวทมนต์ปึ๊บเนี่ย คุณขับลื่นปื๊ดเลยนะคะ เป็นห่วงฉันเหรอ ไม่ใช่สักหน่อย ลงมาได้แล้ว แต่อยู่ในรถอยู่นั้นแหละ ลงมาสิ ถ้าเธอไม่ลงมาฉันจะอุ้มเธอแล้วนะ ถ้าอุ้มได้ก็ลองสิคะ ไม่อยากจะเชื่อว่าคุณอุ้มฉันได้ งั้นฉันก็จะอุ้มเธอไปถึงร้านเนี่ยแหละ โหย ปล่อยฉันลงเลยนะคะ ปล่อยเลยค่ะ อ่ะ ปล่อยแล้ว มาสิ คุณนี่ ไม่เบาเลย แล้วใครบอกว่าฉันเบาเหรอยะ เธอนี่ ลุงครับ ขอชูชิหน่อยครับ นี่แฟนเหรอ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ แค่คนรู้จักครับ นี่เธอก็นั่งสิ จะสั่งอะไรก็สั่งเลยนะ ฉันจ่ายให้ ขอบคุณค่ะ หืม อร่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย กินไปมองหน้าคุณเต้ยไปเนี่ย เธอจะบ้าหรือไงมองหน้าฉัน ไม่บ้าหรอกค่ะ หืม จะว่าไปมันก็อร่อยจริงๆเนี่ยแหละเนาะ ขอบคุณนะคะที่พาฉันมาเลี้ยงน่ะ ก็บอกตั้งนานแล้วไงว่าไม่เป็นไร เธอนี่มันจริงๆเลย ขอบคุณนะคะที่เลี้ยงฉันน่ะ ถึงจะไม่ใช่แฟนก็เถอะ ตามใจฉันทุกอย่างเลย ตามใจฉันอย่างนี้ คุณคิดอะไรกับฉันหรือเปล่าคะ ไม่สักหน่อย ก็แค่เธอช่วยไว้น่ะ อ้างคำนี้ตลอดค่ะ แต่ช่างเถอะค่ะ กินต่อดีกว่า